สวัสดีครับมาพบกับช่อง Notemarukung อีกแล้วนะครับ นี่วันนี้ได้กล่องนี้มาเพิ่ม ก็ตอนนี้ที่ บี ทู เอส นะครับของหาดใหญ่เนี่ยเขาเอามาขายนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็จำกัดซิทธิ์คนละกล่องก็นี่เลย ได้มาหนึ่งกล่องถ้วนมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร ก็ยังตามหากินนารีมิมัสนะครับ แล้วก็เสกของ ต่างโต๊ะแล้วก็เตียวเซียนมา ลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ก็อะไรก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าได้กินนารีก็ดี เพราะว่าเสกเอาจริงๆของชุดนี้เนี่ยก็สวยทุกใบ นะครับ แล้วก็แต่ขออย่างเดียวเลย อย่าได้พวกรัตทุยอะไรพวกนี้เพราะว่าผมซ้ำแหละ แต่ว่าถ้าได้พวกบอสทุเรียนอะไรพวกนี้ก็ดีนะ เพราะว่ายังไม่ได้แล้วก็จะได้เอามาใส่ในกระป๋อมเล่นด้วย มา ชื่อ เบอร์ เราตัดทีเดียวเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอเค นะตัดกันเรียบร้อย มา ลุ้นกัน โอ้ย นี่เขาไก่ลาดเอียงหมีเหลือง ปืดเด็กเปรต แล้วก็เป็นซุสเทพเจ้า อะไรนะ เทพเจ้าสูงสุดแห่งโอลิมปัส ก็น่าเล่นอยู่นะ เพราะว่า บี ที ศูนย์ เก้า เนี่ยก็จะออกมา อ่า ใบนี้อาจจะได้ใช้นะ คนรวยหมอนข้าวมฤตยูเทวี นางอับซ้อน เอ้ย เสก เอ้ย กินนารี เอ้ย น่าจะนะ เห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นอันนี้แวบๆหรือเปล่านะ เอามาลุ้นกันหนึ่ง สอง สาม เออเราจะทุยอีกแล้ว แม่ มันจะมาทุกกล่องที่เปิดไม่ได้นะ สามกล่องได้ทุกกล่อง ใบสมัคร จอมหักกระดูก หนังสือ เอาตัวรอดของกุย แล้วก็งับ โอ้โห มันจะมาสามกล่องติดเลยนะ ไม่ได้นะ เปิดสามกล่องออกสามกล่องแล้วตะทุย มาจากงูสเน็ก เอ้ย แปลกๆฮะ เอ๋ นะ ลุ้นกันหนึ่ง สอง สาม เอ้ย ฮ่องเต้ อิงด้วย โอเค พอใจละ จบละ นะ ได้แล้วตะทุยก็ไม่ว่ากัน มา ลุ้น ตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย เตียวเซียนได้อีกใบหนึ่ง โอเค แล้วก็มหาราชาสีนิน อืม นะ อีกใบหนึ่งแล้วก็ชิวๆละ สบายสบาย คุ้มค่ากล่องแล้วล่ะ อะ หมีดำ สิงสู่เพื่อสู่สม ใบใช้งาน ชุบ ต่อไป หุ่นพิฆาต ขวานทอง ราชาใบก้อน แล้วก็ เอ้ย คุณโดม รู้สึกผมจะมีสองใบละ ก็น่าจะใส่สองถึงสามใบพอ เพราะว่ามัน ไล่ค่อนข้างเยอะอ่ะ อืม บับเบิ้ลแบงค์ นักดาบตะวันแดง สิงสู่โอ้โหสิงสู่มาสองใบเลยฮะ เขาว่าเป็นใบหายากอยู่เหมือนกันนะ สิงสู่เนี่ย โอเคมีบราซิล ดินแดนแห่งความหลากหลาย ไอชอนหมา แล้วก็เราจะตายแล้วท่านหยุดเถอะอ่ะซองสุดท้ายเสกแน่นอน มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ช่วยโลกใบนี้ไว้ ลุงน้อยพ่อค้าไก่ย่างล้มโตะ ซึบเอ้ย หรือว่าจะเป็นสุดเนาะ เอ๋ นะ หนึ่งสองสามเอ้ยโอเค นะขาดอีกหนึ่งใบท้วนนี่กล่องนี้บอกเลย ได้ทั้งใบนี้ที่อยากได้เป็นอิงด้วยแล้วก็ ไดโนกาฬสินธุ์โอเคคุ้มคุ้มคุ้มโอ้โหบอกเลยกล่องนี้แจ่มเลยแม้จะไม่ได้ชายจากอนาคตก็ตามแต่คุ้มมากกล่องนี้ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บอกเลยว่าไม่เกลือ